งานยิ่งใหญ่แห่งปีที่จัดมาแล้วหลายๆปี ณ อุทยานร.2 อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม แต่ปีนี้ด้วยเหตุแห่งการระบาดของโควิด -19 คณะกรรมการจึงโยกย้ายมาจัดในกรุงเทพมหานครเป็นการชั่วคราว นั่นคืองานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี 2564 หรืองานเฉลิมพระเกียรติร.2 เหมือนจัดขึ้นที่อุทยานร.2 ทุกประการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเปิดงานในเวลา 15 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน สำหรับวันแรกจะยังไม่เปิดให้ประชาชนเข้าชม แต่จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 9 อสมท ตลอดเวลาที่เสด็จพระราชดำเนิน และทอดพระเนตรการแสดงต่างๆสำหรับพี่น้องประชาชนจะสามารถเข้าชมได้ในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ทั้งในบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และการแสดงในโรงละครแห่งชาติ และพลาดไม่ได้ในช่วงเย็นๆค่ำๆ เพราะจะมีการประดับประดาตกแต่งไฟหลากสีสวยงาม ทั่วทั้งพิพิธภัณฑ์เหมาะแก่การถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ